I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากทางร้านลุงหงา วันนี้นะครับนำอินเตอร์ 430 นะครับมาจัดส่งลูกค้านะครับ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถือว่าเป็นกระแสแรงมากเลยครับสำหรับเครื่องอัดฟางอินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์ 430 อินเตอร์ 440 นะครับอินเตอร์ 435 แล้วก็อินเตอร์ 445 นะครับ มีลูกค้านะครับแล้วก็ FC นะครับโทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องจากทางร้านนะครับ ยี่ห้ออินเตอร์นะครับขาดแคลนนะครับต้องรอประมาณวันที่ 11-12 ตุลาคมนะครับจะมีเครื่องเข้ามาเพิ่มนะครับใครที่สนใจนะครับเครื่องอัดฟางจากทางร้านเรานะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 087-957-9453 093-573-2101 นะครับ ใครอยากเดินทางนะครับเข้ามาชมนะครับ เครื่องที่ร้านนะครับที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่ 19 บ้านตะคร้อนะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับอินเตอร์ 430 คันนี้นะครับขนาดก้อนฟางเป็นก้อนใหญ่นะครับ ความยาวเราสามารถตั้งได้นะครับ ข้อดีนะครับของอินเตอร์นะครับจะมีโซ่เพียง2เส้นนะครับ แล้วก็ระบบเป็นระบบเฟืองนะครับ ดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิก นะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านเรานะครับราคาเริ่มต้นที่ 185,000 บาทนะครับก็จะมียี่ห้อนิวฮอลแลนด์ มีอินเตอร์และแมสซี่นะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับจากทางร้านของเรานะครับ ฝากนะครับฝากกดถูกใจในเพจ ของ Facebook ด้วยครับชื่อเพจนะครับเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ สามารถเข้าไปชมนะครับการส่งเครื่องอัดฟางนะครับแล้วก็รายละเอียดเครื่องเข้ามาเพิ่มนะครับสามารถเข้าไปชมที่ Facebook ได้เลยนะครับ ฝากถึง FC นะครับ ถ้าอยากให้เรานะครับลงคลิปวิดีโอเครื่องอัดฟางยี่ห้ออื่นๆนะครับก็สามารถ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เราจะได้ ทำคลิปนะครับแล้วก็มาลงนะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับเมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามให้ช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านสามารถนะครับแนะนำเราได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาศึกษาที่ร้านเราก็ได้นะครับ ก่อนซื้อนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเครื่องอัดฟางนะครับ มันเป็นกลไกนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะซื้อนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ให้เราเรียนรู้ก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อจริง เวลาใช้งานนะครับ จะได้ใช้งาน อย่างสะดวกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ